สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ว่าจะพามากินโมโม่นะคะโมโม่ที่จากสวนวาดนะคะว่าจะพามาชิมนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะตอนนั้นวาดเคยพูดไว้นะคะว่าจะชิมให้ดูนะคะโมโม่มืดหน่อยนะเพื่อนๆนี่ค่ะโมโม่ของว่านี่ลูกขนาดนี้นะคะ นี่ไม่ใหญ่มากนะ เพื่อนๆเห็นแต่โมโม่ลูกใหญ่ใช่ไหมโมโม่ว่านี่ใหญ่สุดขนาดนี้นะคะอันนี้สุกแล้วนะคะแล้วก็จะมีอันที่ไม่สุกนะคะอันดิบ ไหนเนี่ย อันดิบๆเนี่ยค่ะนี่ ก็ยังแข็งอยู่นะคะเนื้อเขาแต่ถ้าสุกแล้วมันจะนิ่มนะคะ มันจะนิ่มมากนิ่มนิดนึงเนาะแล้วก็อีกพันหนึ่งนะคะ พันนี้นะคะ พันนี้นะลูกเล็ก ลูกมันก็จะเป็นแบบลักษณะเหมือนโมโม่เลยอะเนี่ย มีร่องแต่มันลูกเล็กนะคะเนี่ย เดี๋ยวว่าจะมาชิมให้ดูนะเพื่อนๆนะ ก่อนอื่นชิมลูกใหญ่เลยนะเพื่อนๆนะ วันนี้วัดก็กินพริกเกลือแล้วก็ น้ำปลาหวานนะคะกินกับน้ำปลาหวานนะ เดี๋ยวว่าจะแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่ มันแบบเหมือนโมโม่เลยนะคะเหมือนลูกท้อเหมือนลูกพีชนะคะ นี่เม็ดมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนลูกพีชเลยค่ะเนี่ยอันนี้มันช้ำนิดนึงเนาะเพื่อนๆมันตกเมื่อกี้เนี่ยนะ เหมือนลูกพีชเลยเพื่อนๆมันตกลงเมื่อกี้ว่าทำตกนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาชิมให้ดูนะ แต่มันจะไม่มันหอมเหมือนลูกพีชเลยนะคะแต่มันจะไม่หวานมากนะคะมันจะออกเปรี้ยวๆหวานอมเปรี้ยวนะคะ นี่ ชิมให้ดูนะคะ เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน เม็ดมันจะไม่หวานเลยเพื่อนๆมันจะเปรี้ยวอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเพราะอากาศด้วยนะคะ ว่าอากาศที่นี่มันร้อนเนาะ นี่ค่ะเนื้อมัน เห็นไหมเปรี้ยวมากค่ะนี่เม็ดมัน เอาไปปลูกได้นะคะ เมืองไทยน่าจะปลูกได้นะ ไว้กินส้มนะเพื่อนๆกินแทนมะม่วงนะ แต่มันจะไม่เปรี้ยวเท่ามะม่วงหรอกค่ะ มันจะเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยว กรอบๆนะคะมีรสฝาดนิดๆลูกสุกมันก็จะนิ่มมาก ลูกสุก ปีหน้าอาจจะใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะ ลองชิมพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์เล็ก เม็ดเขาเหมือน ลูกท้อเลยนะคะ เม็ดเขาจะไม่เหมือนกับพันธุ์ใหญ่เนี้ยค่ะ เดี๋ยวว่าจะปาดให้ดู เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้มันจะเปรี้ยวกว่านะคะ แต่ถ้าสุกมันจะหวานเลยนะอันเนี้ย หวานเลย หวานเหมือนลูกท้อเลย เม็ดมันก็จะประมาณนี้ค่ะ เหมือนพุทรา เม็ดมันจะแกะยากนิดนึง ไม่ร่วนเหมือนอันแรกนะคะ อันแรกร่วนนะคะ จะลองกินลูกดิบนะคะ อันนี้ลูกดิบนะคะ ลูกแบบเหิมๆอ่ะกรอบๆแต่เม็ดมันก็ร่วนเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะไม่ว่าสุกหรือดิบมันก็เหมือนเดิมนะคะ นี่ เม็ดมันจะร่วนเนี่ย อันนี้จะกินกับ แต่ปอกเปลือกหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีขนนะเพื่อนๆมันมีขนเหมือนลูกพีชเลยค่ะ ขนมันค่อนข้างจะเยอะนะ เพื่อนต้องปอกเปลือกก่อนนะ ว่าเคยลงคลิป นานแล้วนะคะ คลิปเนี่ยกินในลูกท้อลูกพีชเนี่ยค่ะ จากสวนที่บ้านนะคะ รีวิวกิน ปีที่แล้วนะคะ ลูกมันแดงมากเลยนะคะ ปีนี้ไม่แดงเท่าไหร่นะคะ ปีนี้แบบสีอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสุกแล้ว นะคะ กินพริก ลูกแบบ เนี่ย ลูกอย่างเงี้ยอร่อยกว่าเพื่อนๆอย่าปล่อยให้มันสุก มันสุกมันไม่อร่อย กรอบ มีอีกมา มีแต่ลูกนิ่ม ไม่ได้เอาลูกสุกมาไอ้ดิบมานะครับ ค่อนข้างดิบ อร่อยมากเพื่อนๆขอบอกอร่อยจริงๆนะคะถ้ากินดิบๆอ่ะ แต่ถ้ากินที่มันสุกแล้วอ่ะมันไม่หวานอ่ะมันไม่อร่อยอ่ะ ถ้าเป็นวาดจะเลือกแบบ ไม่ปล่อยให้เขานิ่มอะค่ะปล่อยเขากรอบๆอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนมากว่าจะไม่ปล่อยให้มันไอ้นั่นนะคะ มันนิ่มว่าจะกินเลยกรอบๆชอบ ถ้ามันนิ่มแล้วมันไม่หวานนะคะเพื่อนๆมันไม่ เพื่อนๆแกะเปียกเสร็จแล้วนะคะเนี่ยค่ะพริกน้ำปลาหวานนะคะ ดูเพื่อนพริกน้ำปลาหวานอาม เห็นนะคะ อร่อย อร่อย เพื่อนๆต้องลองนะ เผ็ดนิดนึงแต่เผ็ด รสชาติมันไม่เหมือนมะม่วงอะ มันเหมือนมะม่วงสามฤดูอ่ะ มันจะมีความแบบ คล้ายๆมะม่วงแรดอยู่เหมือนกันนะ แต่มันไม่มันนะคะมันจะหวานนิดนึง แล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวนำนะ ต้องลองอ่ะอร่อยอ่ะ บอกเลย ลูกนิ่มๆไม่อร่อยนะ ลูกดิบๆอย่างเงี้ย อันนี้ลูกนิ่ม มันสุกแล้ว ลูกอย่างเงี้ยเพื่อนๆต่อ <laughs> ไอ้ น้ำยาแย่ มันกรอบนะ ไป จบ <laughs> อร่อยอ่ะเนี่ย ต้องลองอ่ะบอกเลย ใครที่ไม่ชอบกินส้มมากเหมาะค่ะ กินเยอะเดี๋ยวขี้แตกนะคะเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้ก็มากินโชว์โมโมที่บ้านนะคะบ๊ายบายค่ะ